สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีพิจิกนะครับผมในซีรีส์ที่ว่าส่องคนรักเก่าของชาวราศีต่างๆนะครับวันนี้ก็เป็นการทำนายให้กับชาวราศีพิจิกนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะครับสวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น กว่าท่านแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการจัดกิจกรรมนะครับผมช่วงนี้เลยนะกำลังจัดกิจกรรมพิเศษนะครับผมแจกของรางวัลครบรอบ หนึ่งหมื่น subscribe นะครับผมจะเป็นตัวลิปสติกนะครับผมยี่ห้อ Hermes ของแท้นะครับมูลค่าเกือบเกือบ สามพัน บาทนะครับผมจำนวนสองรางวัลนะครับผมโดยกติการ่วมสนุกนะครับผมได้อ่า โพสต์เอาไว้นะครับในโพสต์ปักหมุดของแฟนเพจของผมนะครับใครที่อยากจะสนใจอยากจะได้ของรางวัลก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับในโพสต์ปักหมุดของผมนะครับที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมวันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็จะหมดเขตชิงรางวัลกันแล้วนะครับผมถ้าท่านใดเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวผมจะประกาศในไลฟ์สดนะครับผมในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับแล้วก็การไลฟ์สดนะครับขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นนะครับผมประมาณนะครับผมประมาณหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยทุกวันเสาร์นะครับอ่ะเข้าไปถามคำถามกันได้เลยท่านละหนึ่งคำถามนะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพิยาการคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ทยอยตอบนะครับตอนนี้ก็มีค่อนข้างจะหลายท่านเลยนะผมเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปออกมาให้ได้ทุกวันนะครับเพราะเนื่องจากช่วงนี้นี่ผมค่อนข้างจะยุ่งมากๆนะผมถ้าใครที่เป็นเพื่อนในเฟซส่วนตัวเนี่ยน่าจะพอทราบว่าตอนนี้ผมมาเปิดร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับอยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับผมใครที่ว่างก็แวะเข้ามาได้นะผมเดี๋ยวจะอาจจะมีการทำคลิปแนะนำร้านสักนิดนึงนะครับผมอาจจะมีสักคลิปสองคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะได้รู้ว่าเออร้านของผมเป็นยังไงนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับการส่องคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกนะครับผมเอาลักษณะนิสัยของเขาก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีพิจิกและชาวราศีพิจิกรู้สึกยังไงกับแฟนเก่าคนนี้นะครับอ่ะขอลักษณะนิสัยนะครับผมของคนรักเก่านะครับหรือแฟนเก่านะครับของชาวราศีพิจิกด้วยนะครับผม ขอลักษณะนิสัยนะครับผม สำหรับคนคนนี้นะครับผมเป็นคนที่มีบุคลิกค่อนข้างจะซับซ้อนนะผมใบแรกขึ้นมาเขาเป็นฝั่งตรงข้ามเป็นขั้วตรงข้ามซึ่งกันและกันเลยนะผมคนคนนี้มีบุคลิกภายนอกที่ค่อนข้างจะสดใสมองโลกในแง่ดีนะผมทำอะไรก็จะมักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอๆแล้วก็เป็นคนที่มีความสดใสมากๆนะผมภายนอกนะผมแต่ภายในของเขาเนี่ยแอบเป็นคนที่ชอบคิดมากนะผมเป็นคนที่มีความแบบว่าวิตกกังวลสูงมากๆนะผมในบางคนเนี่ยอาจจะแอบมีอะไรบางอย่างที่ชอบซ่อนเร้นเอาไว้อยู่ในใจนะผมเป็นคนที่ภายในกับภายนอกเนี่ยค่อนข้างจะขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงนะผมดูภายนอกดูเป็นคนสดใสเข้ากับคนง่ายมองโลกในแง่ดีนะผมแต่ข้างในจิตใจของเขาเนี่ยแอบมีอะไรที่คิดหมกมุ่นอยู่ตลอดเวลามีอะไรอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลานะผมเป็นคนที่คิดอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากพอสมควรนะครับผมแล้วเวลาที่คิดอะไรเนี่ยมักไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงออกเอาซะด้วยนะผมเป็นคนที่คิดลึกนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมคิดอะไรจะไม่พูดออกมาอย่างนั้นนะครับผมและการแสดงออกการควบคุมตัวเองของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีถึงดีมากๆนะผมเขาสามารถเก็บเขาเรียกว่าอะไรครับเก็บความรู้สึกไม่ดีเอาไว้ข้างในจิตใจได้แล้วก็แสดงออกมาได้แบบว่าแจ่มใสมากๆนะผมเป็นคนที่น้ำขุ่นอยู่ในน้ำใสอยู่นอกโดยแท้จริงนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความชาญฉลาดเอาซะมากๆซะด้วยนะผมค่อนข้างจะเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะผมในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นฉลาดแกมโกงเลยก็เป็นไปได้เพราะอย่างที่บอกนะว่าเขาเป็นคนที่คิดอะไรลึกซึ้งนะครับผมเขาเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมีความคิดแบบหืมลึกลับซับซ้อนจนในบางคนเนี่ยอาจจะแสดงออกมาด้วยการแบบว่าด้วยคำพูดที่ลึกซึ้งแล้วก็คมคายเอาซะมากๆในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นฉลาดแกมโกงก็เป็นไปได้นะผมสำหรับลักษณะนิสัยของคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกนะครับผมเป็นคนที่ฉลาดมากครับผมและเป็นคนที่มีเหตุผลดีๆมาหาคุณอยู่เสมอๆนะผมถ้าคุณได้ไปเถียงกับเขาเนี่ยไม่มีวันที่จะชนะเขาเลยนะผมเขาจะไล่ต้อนคุณแบบจนมุมเลยนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดอะไรลึกซึ้งมากๆนะผมจุดเด่นอยู่ที่ความคิดนะครับผมคนคนนี้เนี่ยชอบคิดมากกว่าชอบพูดนะผมเป็นคนที่คิดอะไรเป็นคนพูดน้อยนะผมคิดเยอะนะผมคิดอะไรบางทีเนี่ยคุณคิดไม่ถึงเลยว่าเขาคิดไปได้ยังไงนะผมแล้วก็เป็นคนที่อ้าวจริงๆแล้วเป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเอามากๆด้วยคนหนึ่งเลยนะผมเป็นคนให้ความสำคัญกับความรักมากพอสมควรนะครับผมเป็นคนที่รักใครก็รักจริงนะเพียงแต่ว่านิสัยของเขาที่บางทีเนี่ยอ่านยากมากเกินไปหน่อยนั่นแหละครับผมเพราะว่าดูแล้วเขาเป็นคนที่คิดอะไรลึกซึ้งละเอียดอ่อนแล้วก็บางทีถ้าคนที่ไม่รู้นะครับผมไม่รู้จักเขาเนี่ยก็จะมองว่าเขาเป็นคนที่เหมือนเหมือนฉลาดมากเกินไปหน่อยนึกออกไหมครับแต่ฉลาดยังไงเขาก็เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็รู้จักการบริหารเสน่ห์เอาซะมากๆเลยนะผมแต่คนคนนี้นะถ้ารักใครก็รักจริงเช่นกันนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มาตรฐานสูงมากเกินไปสักนิดนึงนะผมเป็นคนที่แบบสายจินตนาการสูงเอาซะด้วยนะผมและเป็นคนที่ต้องการทุกสิ่งทุกอย่างให้เลิศเลอ perfect อยู่เสมอๆนะผมเป็นพวก perfectionist นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยน่าจะไปกับใครค่อนข้างจะลำบากนึกออกไหมครับเพราะเป็นคนที่มาตรฐานสูงมากๆนะผมอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเขาอะไรที่ไม่เป็นไปตามที่เขาตั้งความคาดหวังเอาไว้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะหนี เดินหรือเดินจากไปทันทีเช่นกันนะครับผมแล้วก็เรื่องจุดจุดนี้อาจจะเป็นนิสัยข้อเสียของเขาที่ทำให้เข้ากับชาวราศีพิจิกไม่ได้ก็เป็นไปได้นะผมไม่ว่าจะเป็นความแบบว่าคิดมากเกินไปหน่อยนะผมคิดมากจินตนาการสูงหรือแม้กระทั่งพวกที่แบบว่าตั้งความคาดหวังกับเราสูงมากเกินไปก็จะทำให้เข้ากับคนอื่นได้ลำบากนั่นเองนะผมจะเป็นลักษณะนิสัยเด่นๆของคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกนะครับผมสายคิดนะผมสายคิดสายจินตนาการนะผมจินตนาการเนี่ยไปไกลมากกว่าความรู้เยอะเลยนะครับสำหรับคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าเขาเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกนะครับผม ขอลักษณะนิสัยนะครับ คนคนนี้นะครับเอาจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักในอะไรหลายๆอย่างนะครับผมเขาเป็นคนที่จริงๆแล้วค่อนข้างจะมีความอบอุ่นแล้วก็ทำให้คนรอบข้างเนี่ยยิ้มหัวเราะได้อยู่เป็นประจำนะครับผมเพราะเขาเป็นคนที่ออดอ้อนเอาใจเก่งเอาซะมากๆซะด้วยนะผมแล้วก็เป็นคนข้อเสียของเขาหลักๆเลยนะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะลืมอดีตนะผมไม่ค่อยจะลืมอดีตชอบให้คนแบบว่าเก่าๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาพัวพันกับเขาอยู่เสมอๆนะผมและเขาก็เป็นคนที่ move on ตัดใจจากอะไรยากนะครับผมเป็นคนที่เวลาที่มีสิ่งมีค่าอยู่เนี่ยไม่ค่อยจะเห็นค่าหรอกครับผมจะเห็นค่าก็ต่อเมื่อเสียมันไปแล้วนะผมอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะเกินไปหน่อยนั่นแหละครับผมและบางทีเนี่ยเวลาที่เขารักคุณนึกออกไหมครับเวลาที่เขาอยู่กับคุณเวลาที่คุณอยู่เคียงข้างเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเห็นค่าของคุณเขากลับเห็นค่าของอดีตนึกออกไหมครับกับคนเก่ากับอะไรต่างๆที่เขาฝังใจอยู่กับกับสิ่งเก่าๆแล้วผมเป็นคนข้อดีของเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนหรือว่าเป็นคนที่ move on ยากแต่มันก็เป็นดาบสองคมเช่นกันนะครับผมเป็นข้อเสียของเขาเช่นกันที่เขาชอบเปรียบเทียบคุณหรือว่าชอบเปรียบเทียบกับคนปัจจุบันเนี่ยกับอดีตอยู่บ่อยๆแล้วผมและก็ไม่ค่อยจะเห็นค่าของสิ่งที่มีอยู่สักเท่าไหร่นะผมจะเห็นค่าก็ต่อเมื่อเสียมันไปแล้วนะผมเหมือนกับว่าอ่าเห็นเห็นคุณค่าของผ้าห่มเมื่อวันที่เหน็บหนาวนั่นแหละครับผมเอานึกว่าวันที่เหน็บหนาวแล้ววันที่สูญเสียผ้าห่มผืนนั้นไปแล้วแล้วก็ต้องมานอนหนาวสั่นอยู่คนเดียววันนั้นเขาถึงจะเห็นค่าของสิ่งที่เขาเสียไปนึกออกไหมครับวันที่มีคุณอยู่ข้างกายเนี่ยเขาก็แบบว่าเหมือนกับจะคิดเยอะเหมือนกับจะวุ่นนี่นั่นอะไรสารพัดสารเพแต่วันไหนที่เขาเสียคุณไปนั่นแหละครับผมเขาจะโหยหาคุณมากพอสมควรเลยนะแต่อย่างไรก็ตามคนคนนี้ไม่ได้มีข้อแบบว่าแย่ไปทั้งหมดนะครับผมโดยรวมๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสุขความอบอุ่นให้คนรอบข้างโดยเฉพาะกับครอบครัวเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆนะผมไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือแม้กระทั่งกับคนรักก็ตามนะผมเพียงแต่ว่าข้อเสียของเขาก็อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่คิดเยอะมากเกินไปหน่อยแล้วก็ตั้งมาตรฐานในชีวิตสูงเกินไปสักนิดนึงจนทำบางทีทำให้มันกดดันกับคนรอบข้างโดยเฉพาะกดดันกับคนรักไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าหรือคนรักในปัจจุบันก็ตามนะผมแล้วก็เป็นคนที่ชอบเอาเราหรือว่าชอบเอาคนรักในปัจจุบันเนี่ยไปเปรียบเทียบกับอดีตอยู่เสมอๆนะครับผมและในตอนนี้นะผมพอเขาไปมีคนอื่นเขาก็ชอบเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับคุณอันนั่นแหละครับผมจะเป็นข้อเสียหลักๆของเขาเลยนะผมและทำให้คนอ่าคนที่เกิดในราศีพิจิกเนี่ยไม่ค่อยจะมีความสุขสักเท่าไหร่นะกับลักษณะนิสัยของคนรักเก่าคนนี้นะผมแต่โดยรวมๆก็ถือว่าเป็นคนที่ดีมากพอสมควรนะครับผมเพียงแต่ว่าข้อเสียในเรื่องของจินตนาการสูงเกินไปสักนิดนึงแล้วก็ชอบจมอยู่กับอดีตนั่นแหละครับผมจะเป็นข้อเสียหลักๆของคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกนะครับผม อ่ะต่อไปนะผมเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในช่วงนี้กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกนะครับผมอ่ะขอความรู้สึกนะครับของคนรักเก่า ของชาวราศีพิจิกด้วยนะครับผม ขอความรู้สึกนะครับ ของคนรักเก่านะครับ สำหรับความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในช่วงนี้นะครับผมเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะเหมือนกับชีวิตไร้ทิศไร้ทางเลยนะผมเหมือนเขากำลังคิดแล้วก็วิตกกังวลไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิตนะครับผมการที่ไม่มีคุณเนี่ยมันเหมือนกับการขาดอะไรไปบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนึกออกไหมครับเหมือนกับว่าตอนนี้เขากำลังถูกปิดตาแล้วก็ปัญหาสารพัดปัญหาเข้ามาลุมหลังจากที่เขาเสียคุณไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะครับผมเขารู้สึกว่าคุณเป็นส่วนเติมเต็มเป็นส่วนที่ขาดหายไปจากชีวิตนะครับผมและมาในวันนี้นะผมการที่เขาไม่มีคุณเนี่ยมันเจ็บปวดและทรมานใจเพราะอย่างที่บอกคนคนนี้เป็นคนที่ move on ไม่ค่อยจะเก่งนะครับผมเวลาที่มีคุณอยู่เคียงข้างไม่ค่อยจะเห็นค่าไม่ค่อยจะเห็นความสัมพันธ์ของคุณสักเท่าไหร่หรอกครับผมเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาเสียคุณไปนะพอเขาเสียคุณไปปุ๊บเขารู้สึกชีวิตเคว้งเลยนะผมเคว้งคว้างไร้ทิศทางแล้วก็คิดถึงวันคืนเก่าๆที่เคยมีคุณอยู่นะผมคิดถึงว่าคุณเป็นส่วนที่ขาดหายไปจากชีวิตของเขาเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิตของเขานะผมเพราะฉะนั้นคนคนนี้นะถึงแม้ว่าท่าทีของเขาเนี่ยจะเหมือนคนมีฟอร์มเหมือนเขาจะไม่คิดถึงเหมือนจะอะไรต่างๆนานาแต่คนคนนี้คิดถึงคุณแบบเต็มหัวใจเลยนะผมเพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ move on จากอะไรไม่ค่อยได้นะผมเวลาที่อยู่กับคุณเนี่ยต่อหน้าก็ทำเป็นปากแข็งนะผมทำเป็นปากดีทำเป็นไม่เห็นค่าไม่เห็นความสนใจแต่พอเวลาที่อ่ะคุณหายไปขึ้นมาจริงๆนะผมในวันนี้เขาคิดถึงคุณแบบเต็มหัวใจเลยนะผมเขาคิดถึงแล้วก็อยากจะกลับมาเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งนะครับผมอยากจะกลับมาแบบว่าให้คุณมาอยู่เคียงข้างเขาดังวันวานนะครับผมคนคนนี้ตอนนี้กำลังคิดถึงคุณแบบจับใจเลยนะถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ตามนะผมเพราะคุณกับเขาเนี่ยน่าที่จะมีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะรับนิสัยเขาไม่ได้หรือว่ารับอะไรหลายๆอย่างในตัวเขาไม่ได้ก็ตามนะผมทำให้ตอนนี้เขาค่อนข้างจะปั่นป่วนแล้วก็ค่อนข้างจะลังเลมากๆในเรื่องของคุณนะครับผมมันจะเป็นสองเหรียญขึ้นมาเนี่ยแปลว่าตัวเขาเองเขาอยากกลับมาดีกับคุณเขาอยากกลับมาง้อคุณนะครับผมเพียงแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกได้นะผมว่าเขาเนี่ยก็มีข้อเสียมากเกินไปหน่อยนั่นเองนะผมไม่ว่าจะเป็นข้อเสียที่ว่าชอบเอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนเก่าๆหรือว่าข้อเสียในเรื่องของชอบจินตนาการมากเกินไปหน่อยความตั้งครรภ์เข้าฝันหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมทำให้ถึงแม้เขาจะคิดถึงคุณถึงแม้เขาจะอยากกลับมาหาคุณแค่ไหนก็ตามเขาก็ได้แต่แอบเหงาอยู่คนเดียวนะผมมันจะเป็นความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้นะผมเขาอยากกลับมาหาคุณนะไม่ใช่ไม่อยากกลับนะผมเพียงแต่ว่านะผมเขาไม่สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในวันนี้นะผมเขาก็เลยอยากจะให้เวลามันเยียวยาตัวเขาเองมากกว่านะผมสองจิตสองใจมากๆนะผมขึ้นมาทั้งตัวสองเหรียญแล้วก็ขึ้นมาทั้งตัว Hermit นะครับผมแปลว่าตอนนี้เขาค่อนข้างจะลังเล และค่อนข้างจะคิดตามสไตล์ของเขาเขาเป็นคนคิดเยอะอยู่แล้วนึกออกไหมครับเป็นคนคิดเยอะเป็นคนแบบโอ้โหคิดอะไรกลับไปกลับมาตอนนี้เขาก็คิดกลับไปกลับมาเช่นเดียวกันนะครับผมเขาทบทวนตัวเองว่าเออเขาทำอะไรผิดพลาดกับเรื่องของคุณไปนะครับผมแล้วก็แอบเหงาทุกๆครั้งที่คิดถึงคุณนะครับแต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงใจจะขาดนะผมแล้วก็อาจจะในเร็ววันนี้เขาอาจจะติดต่อกลับหาคุณก็เป็นไปได้นะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเขาอย่างที่บอกคนคนนี้ค่อนข้างจะมีความลังเลในตัวเองสูงมากๆนะผมเพราะว่าเป็นคนที่คิดเยอะมากเกินไปหน่อยนะผมคิดเยอะแล้วก็บางทีเนี่ยถึงจะรักถึงจะอะไรคุณแค่ไหนแต่เขาก็เหมือนกับว่าคิดกลับไปกลับมาระหว่างการมีคุณการไม่มีคุณอยู่อย่างนั้นนะครับผมทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้สักทีนะผมในบางครั้งเนี่ยบางทีห่างกับคุณไปแบบว่าโอ้โหไปเป็นสองอาทิตย์สองเป็นเป็นเดือนบางทีนะเวลาทะเลาะกันนึกออกไหมครับเพราะคนคนนี้เป็นคนที่ฟอร์มค่อนข้างจะเยอะนะผมเพราะเขาเป็นคนที่ฉลาดนึกออกไหมครับเขาเป็นคนที่ฉลาดและเป็นคนที่คิดอะไรลึกซึ้งเขาชอบที่จะเป็นให้คุณเป็นฝ่ายไปตามเขามากกว่านะผมเขาจะไม่ชอบที่จะเป็นฝ่ายมาตามคุณนะครับแต่ถามว่าคิดถึงคุณไหมคิดถึงและก็เหงามากๆด้วยนะผมในการที่สูญเสียคุณในวันนี้นะครับสำหรับคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะผมว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะครับสำหรับคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกนะครับผมโอ้ โอ้โอ้โหเขาเจ็บปวดนะครับผมเขาเจ็บปวดจริงๆใจหนึ่งเขาก็อยากตัดใจจากคุณนะครับผมแต่อีกใจหนึ่งเขาก็คิดถึงวันที่มีคุณอยู่เคียงข้างนะครับผมวันที่คุณให้คำปรึกษาเขาได้ในวันที่เขาไม่มีใครนะครับผมเขารู้ว่าคุณอ่ะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นคนรักที่ดีที่สุดเป็นคนที่มีคำพูดดีๆมาให้เขาเสมอในวันที่เขาอ่าในวันที่เขาแย่นะครับผมถึงแต่เขารู้นะไม่ใช่เขาไม่รู้นะผมว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณผิดหวังนะครับผมในอะไรหลายๆอย่างในสิ่งที่เขาเป็นนึกออกไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนิสัยใจคอของเขาหรือแม้กระทั่งชอบเอาคุณอ่ะไปเปรียบเทียบกับคนเก่าๆหรืออะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะไปเจอเรื่องคนเก่าๆเข้ามาพัวพันก็เป็นไปได้เพราะไพ่ของเขาเนี่ยเป็นตัวของห้าถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหากับคนเก่าๆเนี่ยมาพัวพันอยู่เป็นประจำนะครับผมแถมยังมีตัวสิบดาบขึ้นมาปักอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาอาจจะทำเรื่องที่ผิดกับคุณมาก็เป็นไปได้และเขาคิดถึงในเรื่องนี้อยู่นะครับผมทำให้ถึงแม้เขาจะอยากกลับมาหาคุณแค่ไหนนะผมเขาก็เลยเกิดความลังเลนะครับผมเพราะเขารู้ว่าคุณคงไม่ให้อภัยในสิ่งที่เขาทำง่ายๆแน่นอนนะผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยได้แต่แอบเหงาได้แต่แอบคิดถึงนะครับผมแล้วก็รอวันที่คุณจะกลับมาเคียงข้างเขานะผมแต่อย่างที่บอกคนคนนี้ถึงแม้เขาจะเหงาถึงแม้เขาจะอะไรแค่ไหนก็ตามแต่ด้วยนิสัยของเขานึกออกไหมครับการที่จะให้เขามาง้อมาตามคุณเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเยอะหรือถ้าจะเป็นไปได้ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับสำหรับคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกนะครับผม ก็ดูแล้วค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมกับคนคนนี้นะเพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดเยอะเกินไปหน่อยนะผมคิดแบบโอ้ยไม่รู้คิดอะไรนักหนานะครับผมสำหรับคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกนะครับอ่ะต่อไปมาดูความรู้สึกในฝั่งคุณบ้างนะครับผมว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาสำหรับคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกคนนี้นะครับผมอ่ะขอความรู้สึกนะครับของชาวราศีพิจิกนะครับผม กับคนรักเก่าคนนี้ด้วยนะครับ ขอความรู้สึกนะครับ ตอนนี้ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างจะสองจิตสองใจเช่นเดียวกับเขาแล้วตัวคุณเองก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีอิสระกับชีวิตโสดมีอิสระกับการไม่มีเขาเช่นกันนะครับผมอ่ะคุณก็รู้สึกว่าเออคุณก็การมีเขาอยู่บางทีเขาเป็นคนคิดเยอะนึกออกไหมครับเขาเป็นคนคิดเยอะเขาเป็นคนแบบว่าสายมโนสายจินตนาการสูงบางทีก็ทำให้คุณอึดอัดนะครับผมแต่ถามว่าคุณถึงขั้นตัดใจจากเขาไปเลยไหมคุณก็ไม่ได้ตัดใจจากเขาร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับผมคุณก็มีความรู้สึกแบบว่าคิดถึงความเป็นคู่รักคิดถึงวันที่เขาเคยดีกับคุณอยู่เช่นกันนะครับผมอาใจหนึ่งคุณก็อยากที่จะ move on อยากที่จะเลิกแบบเลิกคิดแล้วมีความสุขกับชีวิตโสดได้เต็มที่เช่นกันนะครับผมหรือว่าหรือแม้กระทั่งถ้าคุณมีคนอื่นอยู่คนใหม่ไปแล้วก็ตามนะผมคุณก็มีความรู้สึกว่ามันอิสระมากกว่านะผมเพราะดูท่าทางแล้วคนรักเก่าของคุณคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเป็นสายคิดเยอะเป็นสายขี้หวงขี้หึงแล้วก็เป็นสายที่แบบว่าตั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างกดดันคุณอยู่ตลอดเวลานะเราผมเป็นสายบังคับจิตใจไม่ใช่น้อยเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณก็รู้สึกว่าเออการไม่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตคุณก็สบายดีนี่หว่าไม่ต้องมามีเรื่องปวดหัวไม่ต้องมาโดนบังคับจิตใจอยู่บ่อยๆแล้วผมแต่ถามว่าคิดถึงไหมความดีของเขามันก็มีเยอะเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวคุณเองคุณก็คิดถึงเขาไม่ใช่น้อยนะผมแต่คุณก็ถามว่าถึงขั้นนี้อยากกลับคืนดีไหมคุณก็สองจิตสองใจนะผมอ่ะตัวหกถ้วยขึ้นนะครับผมคุณก็สองจิตสองใจเพราะคุณก็กลัวกับเรื่องของคนเก่าๆที่ชอบมาพัวพันกับเขาเช่นกันนะครับผมแต่คุณก็นึกถึงความอ่อนโยนความดีที่เขาเคยมีให้เช่นกันนะผมอ่ะความปั่นป่วนเกิดขึ้นหนักหนาสาหัสในจิตใจคุณเช่นกันนะผมตัวเขาเองเขาก็รอให้คุณไปตามง้อนะตัวคุณเองคุณก็เหมือนกับก้ำกึ่งเหมือนกันนะครับผมใจหนึ่งคุณก็อยากกลับไปคุยกับเขาเหมือนกันนะครับผมอยากกลับไปง้ออยากกลับไปอ่อนโยนกับเขาเหมือนเดิมไปดูแลเขาเหมือนเดิมอีกใจหนึ่งคุณก็อยากจะเป็นอิสระเช่นเดียวกันนะครับผมเพียงแต่ว่าคุณหนักไปในทางที่อยากจะเริ่มต้นอีกครั้งเช่นเดียวกันนะครับผมคุณอยากจะเริ่มต้นกับเขาเช่นกันนะครับผมเพียงแต่ว่าตอนนี้คุณก็รอนะครับผมคุณคุณก็รอเขาก็รอนึกออกไหมครับต่างคนต่างก็ฟอร์มนะคุณจะให้คุณกลับไปหาเขาก่อนเนี่ยคุณก็อะไรอยู่นะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนึกออกไหมครับคุณอยากจะให้เขาเป็นฝ่ายเข้ามาง้อคุณมากกว่านะผมเพราะฉะนั้นแล้วคุณรอในการเริ่มต้นกับเขาไม่ใช่น้อยส่วนเขาเองเขาก็ฟอร์มหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับผมไม่อย่างที่บอกเขาก็คิดกลับไปกลับมาเรื่องของคุณนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคนคนนี้ถามว่ามีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาไหมถ้าคุณรอเขานะครับผมมีโอกาสสูงมากนะผมแต่ต้องใช้เวลานานที่อย่างที่บอกมีไพ่ Hermit ขึ้นมาในฝั่งเขานะผมเขาคิดวนเวียนวนวนเวียนอยู่กับเรื่องของคุณแต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจหรือว่าลืมความผิดที่เขาเคยทำหรือลืมเรื่องอะไรต่างๆที่มันมีปัญหากับคุณได้นะผมตัวคุณเองคุณก็รอเขานะผมแต่ว่าถ้าให้คุณติดต่อไปก่อนก็ขอเวลาอีกสักพักเดียวเช่นเดียวกันนะผมต่างคนต่างอย่างเชิงอย่างฟอร์มให้กันและกันไม่ใช่น้อยนะผมกับอดีตคนรักของคุณคนนี้นะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่กบให้ต่อนะผมว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาอีกนะครับสำหรับอดีตคนรักเก่าของคุณคนนี้นะครับผม โอ้ นี่แหละครับผมโอ้โหนี่แหละครับผมถึงแม้ว่าคุณอยากจะเริ่มต้นกับเขาไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับผมเป็นหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาแต่ไพ่ประกบมาแต่ละใบเนี่ยค่อนข้างจะปั่นป่วนนะครับผมค่อนข้างจะปั่นป่วนค่อนข้างจะทะเลาะคุณเหนื่อยกับการทะเลาะกันคุณเหนื่อยกับนิสัยใจคอของเขานะครับผมคุณอยากจะ move on ไม่น้อยเช่นกันนะครับผมคุณอยากจะไปต่อคุณอยากตัดใจจากเขาค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะถึงแม้ว่าใจอ่ะอยากที่จะไปเริ่มต้นเอออยากจะคุยกันดีๆอีกสักรอบเหมือนกันแต่คุณก็รู้อยู่ลึกๆว่ามันเป็นไปไม่ได้นะผมมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปเปลี่ยนแปลงนิสัยใจคอของเขานะผมเพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะผมคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเออกลับไปเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกเดี๋ยวก็มีปัญหาอะไรกันอีกเอ้ยไปต่อก็ดีเหมือนกันนะตัดใจจากเขาก็ดีเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะให้คุณกลับไปเป็นฝ่ายง้อก่อนหรือว่าไปฝ่ายไปติดต่อตามหาตามหาเขาก่อนเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากเช่นกันนะครับผมแต่การที่ครั้นที่จะรอเขาก็นานเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูที่ตัวของชาวราศีพิจิกแล้วนะผมแต่ดูท่าทางถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยดูท่าทางแล้วคุณอยากที่จะตัดใจแล้วก็อยากที่จะไปต่อไม่น้อยเช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผมใจหนึ่งก็รอนะแต่ใจหนึ่งก็เออถ้าจะกลับแล้วถ้าจะให้ฉันแบบว่าเป็นฝ่ายติดต่อไม่เอาดีกว่าขอไปต่อขอกัดฟันแล้วก็ move on ดีกว่าเพราะว่าถือว่าคุณก็ตัดใจจากเรื่องของเขามาสักพักหนึ่งแล้วเช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผม อ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะผมก็จบคำทำนายของชาวราศีพิจิกเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ